สวัสดีครับผมพอดีมีสะระแหน่ที่ชำไว้ในกระบะนะครับ เตรียมจะไปปลูก นึกขึ้นได้มันเป็นสมุนไพรที่ดีนะครับ ดีต่อสุขภาพแล้วก็ปลูกง่ายด้วย และที่สำคัญมันสามารถไล่ยุงได้ด้วย ก็เลยทำสตอรี่ เล่าสรรพคุณแบบคร่าวๆให้ฟังกันนะครับ เข้าเรื่องกันเลยสะระแหน่เนี่ย จะเป็นผักพื้นบ้านผักคู่บ้านคู่ครัวไม่เฉพาะไทยนะครับ ในหลายประเทศก็นิยมรับประทานนะครับ เพราะว่าสะระแหน่เนี่ยมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิม อยู่แถบยุโรป มีการพัฒนาสายพันธุ์เองตามธรรมชาติเพื่อความอยู่รอดตามสภาพอากาศของถิ่นต่างๆนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีหลักๆอยู่สะระแหน่ไทยสะระแหน่ฝรั่ง แล้วก็สะระแหน่ยวนเป็นต้นนะครับ ประมาณนี้สะระแหน่เนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพร ที่มีรสเย็นเผ็ดนิดหน่อย คล้ายๆกับรสเมนทอลนะครับ กินแล้วจะชุ่มคอ อันนี้ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ย เป็นยาช่วยขับลมด้วยความเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดเย็นเนี่ย มันจึงช่วยระบายความร้อนได้ดี ช่วยลดความร้อนในร่างกาย แก้ไข้รักษาการหวัดได้ด้วย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับเหงื่อ และที่สำคัญเนี่ยแก้จุกเสียดแน่นท้องได้ด้วย ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับ หรือถ้าโดนแมลงสัตว์กัดต่อย เราก็เอาใบสะระแหน่นี่แหละมาขยำนะครับ เหมือนกับใบสาบเสือ แล้วก็เอามาทาบริเวณที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อย อาการก็จะบรรเทาทุเลาลงไป นี่คือสรรพคุณคร่าวๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยน้ำมันหอมระเหยที่ออกจากสะระแหน่หรือว่ากลิ่นสะระแหน่เนี่ยมันสามารถไล่ยุงได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอาสะระแหน่ไปชำเอาไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของห้องเนี่ย จะสังเกตว่ายุงจะไม่ค่อยมารบกวนนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ผลดีทีเดียว ส่วนวิธีการขยายปลูกก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่า เป็นผักหรือเป็นพืชที่ขยายด้วยปล้อง เหมือนมันสำปะหลัง เหมือนอ้อยอะไรประมาณนี้แหละ ในการปลูกเนี่ยเราควรสับดินให้ร่วนซุยแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสะระแหน่เนี่ย ปักลงไปเลยนะครับ จะถอนมาปลูกก็ได้ จะตัดเป็นข้อมาปลูกก็ได้ อันนี้ผมเอาชำไว้ก่อน มันก็เลยมีรากออกมานิดหน่อยนะครับ อันที่จริงเนี่ยได้มาใหม่ๆ ขอจากเพื่อนบ้านมา ขอตัดมา หรือซื้อที่ตลาดมา ก็เอามาชำแบบนี้ก็ได้นะครับ เอามาปักลงดินแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามเป็นอันจบครับ แต่พื้นที่บริเวณนั้นต้องมีความชื้นนิดหน่อย มีความชื้นตลอดปียิ่งดี แล้วก็มีร่มรำไรยิ่งเหมาะสมมากทีเดียว หรือถ้าใครไม่มีเวลาไม่มีพื้นที่ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ ชำในแก้วหรือปลูกในแก้ว ก็คือเอาแก้วใส่น้ำมา แล้วก็เอาน้ำตาลทรายของเรานี่แหละใส่ลงไปหางช้อนนะครับ นิดหน่อยไม่ต้องคิดคำนวณมากมายว่ากี่ขีดกี่อะไรนะ เอาแบบแตะหางช้อนไปเลยใส่ลงไปแล้วคน จากนั้นก็กิ่งสะระแหน่นี่แหละ ชำลงไป เอาไปวางมุมใดมุมหนึ่งที่มีร่มรำไร แค่นี้ก็ได้กินแล้วครับ และที่สำคัญเนี่ยเป็นสมุนไพรไล่ยุงได้ด้วย อย่าลืมหามาติดสวนไว้ สวัสดีครับ